กราบสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ สามสิบ นะคะ ของพฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ก็เข้าสู่ฤดูฝนแทบจะแทบจะเต็มตัวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนที่เราจะต้องหันกลับมาดูในเรื่องของดินของเราเนี่ย มันเป็นเรื่องหลักเลยสำหรับการทำเกษตรในยุคนี้นะคะ เพราะว่า ในส่วนที่เราทำอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินของพืชนะคะ หรือว่าของสิ่งแวดล้อม สภาพอากาศ หรือว่าสถานการณ์ที่โลกมันเปลี่ยนไปเนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมอยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์ยารังษีนะคะ เราทำเกี่ยวกับเรื่องของ การปรับโครงสร้างดินโดยการที่ใช้ฮิวมัสนะคะ ของน้ำอ้อยนี่จะเป็น เป็นฮิวมัสที่เราได้จากเหมืองแม่เมาะ เพราะว่าน้ำอ้อยอยู่ในอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะ ซึ่งเราเราก็ใช้ของเหมืองแม่เมาะเนี่ยแหละในการที่จะ เอ่อมาทำในตัวที่จะใช้ปรับโครงสร้างของดินนะคะ เพราะว่าในในส่วนหนึ่งคือเอ่อเป็นเป็นเรื่องของการปรับสภาพให้ดินเนี่ยเหมาะสมแก่การเพาะปลูกนั่นเอง เพราะว่าในสมัยเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะ เข้าป่านะคะ หรือว่าไปเจอดินที่สภาพที่ดีอยู่แล้ว เราก็ ทำการเพาะปลูกเลย แต่ว่าในยุคนี้สมัยเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราเราเรามีการบูรณาการในการทำสวนเนาะ หรือว่า ก็คือเหมือนกับทำโคกหนองนาอย่างเช่นนะคะ ขุดดินข้างข้างข้างใต้ลงมามาพลิกเป็นหน้าดินนะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยถามว่าเราเราหาธาตุอาหารใน ในในการทำการเพาะปลูกเนี่ยเราใช้หน้าดินในการปรุงหน้าดิน หรือการที่มีดินหน้าดินที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพอส่วนหนึ่งเนี่ยเราไปขุดขึ้นมา ดินเนี่ยอาจจะเป็นดินดานดินทรายดินลูกรังดินเหนียวนะคะ ดินสภาพต่างๆที่ไม่มีธาตุอาหารเลยอยู่ในดิน พอเราปลูกอะไรไปแล้วมันก็ทำให้รากไม่เดินนะคะ พืชไม่เจริญเติบโตหรือพืชไม่แตกกิ่งแตกก้านให้เห็นเลย แล้วก็ไม่มันไม่ถึงไหนเลย อย่างเช่นสับทุเรียนเราก็จะเรียกว่าการนั่งแท่นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนอายุกี่ปีก็ตามนะคะ พอปลูกไปปุ๊บเนี่ยมันไม่งอกไม่แตกเลยนะคะ มันไม่ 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 เอ่อ มันไม่แตกกิ่งแตกก้านเลย มันไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นเลยเงี้ยค่ะ นับใบไหนก็ใบนั้น อันเนี้ยจะเป็นลักษณะของการที่เราเรียกว่าทุเรียนนั่งแท่น หรือการปลูกอะไรแล้ว พืชไม่ตอบสนองนั่นเอง เป็นทั้งปัญหาในเรื่องของดินเอง ดินที่เกิดจากการขุดขึ้นมานะคะ ซึ่งไม่มีธาตุอาหารเลยนั่นแหละ ทีนี้เราจะทำยังไงคะ ในส่วนของภายใต้ ภายใต้แบรนด์ที่น้ำอ้อยทำอยู่ก็คือแบรนด์ Mister Humus เรา ความต่างก็คือเรานำเอาฮิวมัสเนี่ยค่ะมาหรือว่านำเอาลีโอนาไดต์หรือไอ้ดินที่มันถึงก่อนถ่านเนี่ยมาด้วยความที่เขาก็ไปเอาไป เอาไปเข้าแลบนะคะ ไปดูว่าโอ้โหธาตุอาหารเยอะแยะเลย สามารถที่จะนำมาใช้ปรับโครงสร้างของดินได้ แล้วก็สามารถที่จะเอามาเอ่อเหมือนกับเป็นอินทรีย์วัตถุที่ลงไปเติมดินให้ดินเนี่ยมีอินทรีย์วัตถุหรือมีธาตุวัตถุที่เป็นธาตุอาหารที่เหมาะแก่พืชนะคะ ส่วนใหญ่จะมีธาตุอาหารรองซะมากกว่านะคะ ในส่วนหนึ่งคือฮิวมัสเนี่ย เมื่อเราเอาไปวัดค่า พี เอช แล้วเนี่ย ค่า พี เอช ก็คือความเป็นกรดเป็นด่างนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความเป็นกรดเนี่ยเป็นกรดอย่างอ่อน พอเป็นกรดอย่างอ่อนปุ๊บเนี่ย เวลาเราไปใส่เนี่ย ถ้าถ้ามีพืชอยู่ ถ้าถ้าไม่มีพืชอยู่เนี่ย มันก็ใส่ได้เลยนะคะ ก็แต่ต้องรอให้แบบเหมือนกับว่าเขาไปผสมผสาน เขาไปดึงอะไรต่างๆ มาธาตุอาหารครบพร้อมถึงจะปลูกพืชลงไปแล้วรู้เรื่องนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่พื้นที่เปล่าเปลือยเนี่ยใส่ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมีพืชอยู่นะ ความเป็นกรดอย่างอ่อนของเขาอะเมื่อมีพืชอยู่สมมุตินะคะ ช่วงนี้ฤดูฝนว่าเอาสภาพจริงเลยดีกว่าว่า สมมุติตอนนี้ฝนตกเลย พอฝนตกปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เอ่อเกิดขึ้นกับดินก็คือดินจะมีความเป็นเป็นกรดสูงนะคะ ก็คือปกติแล้วอย่างอาสมมติสมมติเดี๋ยวจะพูดไปเดี๋ยวจะงง อย่างบ้านน้ำอ้อยเนี่ยดินเป็นด่างนะ ดินเป็นด่าง ดินซะส่วนใหญ่ลำปาง ไม่ไม่รู้ว่าลำปาง แต่ว่าของน้ำอ้อยนี่คือแบบเป็นดินลูกรัง ถ้าใครที่แบบ เอ่อเห็นคลิปของน้อยที่รีวิวต่างๆมาเนี่ย พอเราพอเราวัดปุ๊บเนี่ย ของเราเนี่ยของของบ้านน้ำอ้อยก่อนจะเป็นด่าง เอาฝนตกลงมา เฮ้ย ค่าดินเปลี่ยน คือเป็น เป็น เป็นกลางขึ้นมาเลย เออ ค่าดินดีขึ้นมาเลยเชียว คือ โอ้โห พอเวลาฝนตกทีนึงนี่แบบ มันช่างเปล่งปลั่งนะคะ ต้นไม้ที่ลงไป หรือว่าพืชที่เราลงไปนี่มัน โอ้โห มันสะพรั่งเปล่งปลั่งมาก คือค่าดินมันได้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ค่าดินไม่ได้นะคะ อย่างเช่น ลักษณะของทางภาคตะวันออกแล้วกันอ่ะ ทางว่าภาคตะวันออกหรือภาคใต้ที่น้ำอ้อยดูแลในส่วนของสวนทุเรียนอยู่ ซึ่ง เอ่อน้ำอ้อยจะบอกเสมอว่าทุกคนต้องมีตัววัดค่า พี เอช ในดิน เพราะว่าไม่ว่าท่านจะปลูกมากปลูกน้อย ถ้ามีทุเรียนที่แบบว่าหวังเชิงว่าจะเอาไว้กินด้วย หรือว่าอยากศึกษาไปด้วย หรือว่าเป็นเอ่อเศรษฐกิจเลย ก็คือแบบปลูกเพื่อขายเลยนะคะ เพราะนั้นต้องมีตัววัดค่าดิน วัดค่า พี เอช มันก็ไม่แพงอะไรนักหนา เราไม่ต้องโอ้โหถึงขั้นนักวิชาการแบบจะแลบ จ๋าหรือว่าแลบเป๊ะเลย แค่เอาจุ่มลงไปในดินให้รู้ว่า อ๋อ ค่า พี เอช สี่จุดห้า นะ มันเป็นกรดแล้วล่ะ ห้าจุดห้า ก็ไม่ค่อยปลอดภัยละ หกจุดห้า เนี่ย โอเค พืชเจริญเติบโตได้ดี อันนี้คือลักษณะของการที่น้ำอ้อยมีไว้ให้เพื่อนะคะ เราต้องเป็นหมอดินของเราก่อน เพื่อจะรู้ว่าดินเราเป็นกรดหรือเป็นด่าง แล้วเวลาใครมาแนะนำอะไร เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ เรา เราขาดอะไร เราควรเติมอะไรลงไป เราควรจะเอาอะไรออกเนี่ย ออกนี่ยากหน่อยนะคะ บางทีแบบทุกคนนี่คือแบบอะไรดีอะไรเขาว่าดีฉันก็ใส่ไปหมดเลย ส่วนใหญ่ที่แบบคุณน้ำอ้อยเขาว่าอะไรดีนะ เราใส่ไปหมดเลย เพราะฉะนั้นพอใส่ไปหมดแล้วปุ๊บเนี่ยมันมันเกิดความที่มันมากเกินไปนั่นแหละค่ะ พืชมันก็กินไม่ได้ มันก็ล็อกไปหมดเลย บางทีถ้าถ้าสมมติอย่างว่ายกตัวอย่างนะคะ แคลเซียมเนี่ย แคลเซียมเนี่ยบางทีหลายๆคนเลยต้องการให้โครงสร้างของพืชแข็งแรง อัดแคลเซียมเข้าไปใหญ่เลยนะ ก็คือซื้อซื้อเอ่อแคลเซียมมาด้วยยังไม่พอเอาแคลเซียมหลายตัวเข้าไปใส่นะคะ แล้วเราปรากฏว่ามันล็อกหมดเลย อย่างเช่นของน้ำอ้อยเนี่ย ถ้าถ้าภายใต้แบรนด์น้ำอ้อยเนี่ยจะเป็นจะเป็นที่เราคำนวณไปละนะคะ แล้วก็คือให้ให้มันเหมาะสมแล้วมันพอดีแล้ว คือไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรลงไป บางทีก็มีลูกค้าที่แบบว่าพอใส่ไปปุ๊บแบบปรากฏว่า ก็เอาเอาซื้อแคลเซียมมาใส่ไปอีก ปรากฏว่าทุเรียนไม่ถึงไหนแล้วเขาก็งงมากเลยว่าเฮ้ยไอ้สวนเนี่ยก็ใส่มิสเตอร์ฮิวมัสเหมือนเราเลย เราก็ใส่มิสเตอร์ฮิวมัสเหมือนเขาเลย เฮ้ยแล้วทำไมมันไม่มันไม่ถึงไหนอะมันล็อกทีนี้แกก็มาปรึกษาในสวนข้างที่แบบเป็นเป็นเป็นลักษณะเป็นเป็นลูกค้าเราด้วยแล้วค่ะแล้วก็ขอเป็นตัวแทนด้วยนะเขาบอกพอไปถามเอาไปเอามาคุณอ้อยเขาใส่ของเราแล้วเสร็จแล้วไม่พอเขา ซื้อแคลเซียมมาเติมอีก อ่ะแล้วก็ยิปซัมมาเติมอีกโอ้ไปกันใหญ่เลยทีนี้ก็คือมันก็นั่งแท่นเลยมันไม่ไปไหนเลยมันก็ล็อกอย่างนั้นบางทีก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเฮ้ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรก็โทรมาถามน้ำอ้อยอย่างเงี้ยก็ก็อันนี้ก็คือการแบ่งปันนะคะว่าเออน้ำอ้อยเจอเคสแบบเนี้ยก็คือการที่เรารู้ว่าแคลเซียมมันดีเอาเราก็อัดใส่อัดใส่อัดใส่อะไรเงี้ยก็เราก็ลองดูว่าถ้าอะไรที่มันมากเกินเนี่ยมันก็จะแบบไปล็อกตัวมันเองนะคะเพราะนั้นพอมันล็อกปุ๊บเนี่ยพืชมันก็กินไม่ได้กินไม่ได้มันก็นั่งแท่นในทุเรียนนะในในทุเรียนเพราะนั้นเนี่ยในในในส่วนของ ฤดูกาลช่วงนี้มันเป็นฤดูฝนเนาะพอฤดูฝนปุ๊บเนี่ยเวลาสวนไหนที่ใช้เคมีเยอะมากเลยนะคะแล้วก็เคมีมันไปไปไหนไม่ได้เลยมันไม่ไม่เคยถูกปลดปล่อยเลยไม่เคยดึงออกมาจากดินเลย บางทีมันตกค้าง เราก็ เอ่อใส่ลงไปอีกหรือไม่ใส่อะไรเงี้ยค่ะโอ้ขอโทษนะคะเดี๋ยวนะ นะคะ เอ่อไม่ใส่หรือใส่ลงไปเนี่ย ก็ทำให้เกิดเอ่อเกิดเกิดเกิดการสะสมการสะสมของของของปุ๋ยเคมีทีนี้พอมันไม่ได้ไม่ได้ออกมาบ้างเงี้ยบางทีใส่ไปมันก็ไปสะสมอยู่ในนั้นนะพอมันสะสมปุ๊บเนี่ยเราก็ ไม่ได้ดึงออกมาเลยมันก็ใส่เข้าไปอีกเงี้ยแล้วก็เจอฝนอีก โรคที่จะตามมาก็คือไฟทอปทูล่าหรือรากเน่านั่นเองนะคะหรือว่าเชื้อราตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าไฟทอปทูล่านั่นแหละทำให้เกิดระบบรากเน่าขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา จะทำให้มันให้มันดีเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องเอ่อรู้ก่อนว่าตอนนั้นอะดินอะเป็นกรดหรือเป็นด่าง เมื่อค่า พี เอช ในดินเป็น สี่จุดห้า สิ่งที่เราจะควรจะทำก็คือการที่เราจะต้องลดจากความเป็น สี่จุดห้า ให้ลงมาเป็น เป็น เป็นกลางอะนะคะ ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะใช้พวกปูนขาวโดโลไมต์นะคะ แล้วก็ปูนขาวกับโดโลไมต์นะคะ ประเภทของที่จะมีความเป็นด่าง เพื่อใส่ลงไปให้ลดความเป็นกรด ลงนะคะ คือ สี่จุดห้า ลง แต่ว่าในส่วนของตัวของน้ำอ้อยเองนะคะ ภายใต้แบรนด์เราเนี่ย เราเนี่ย เอ่อ จะ จะไปควบคุมระบบในดินนะคะ ซึ่ง ซึ่งภายใต้ แต่ต้อง ต้อง ต้องเป็นสูตรเรานะ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นฮิวมัสล้วนๆ หรือว่าฮิวมัสที่ ที่ทำกันโดยไปท้องตลาดอะ เราต้องดูก่อนว่ามันมีหลากหลายไง มีหลายยี่ห้อ หลายบริษัท หลาย เอ่อ ทุกคนทำมาไม่เหมือนกันเลย สูตรแต่ละคนทำมาไม่เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับภายใต้สูตรของตัวน้ำอ้อยเองเนี่ย ของเราเนี่ยใช้ลักษณะของภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราเนี่ย ก็คือการที่เราไปใส่แล้วปุ๊บรดน้ำเลย คือเกษตรกรไม่ต้องไปหาสิ่งหนึ่งประการใดทุกอย่างมาใส่นะคะ ก็คือเรา เราควบคุมค่า พี เอช ในดินนั่นเองนะคะ ในสิ่งที่เป็นจุดต่างของเรานะ ก็คือการที่เราเอ่อ เป็นจุดต่างที่เป็นสูตรนะคะ เป็นสูตรที่ลักษณะของการที่เราไปช่วยพืชในขั้นวิกฤตละ หมายความว่าไม่ใช่อยู่ในลักษณะของการที่แบบเตรียมดินปกติทั่วไป อย่างบางคนแบบ เออ แบบเป็น เป็นซื้อฮิวมัสไปแล้วก็ไม่มีพืชเลย ใส่ลงไปเลย แล้วก็ แล้วก็ไถพรวนเลย อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยไม่ ไม่ ไม่ ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเกิดมีพืชอยู่นะคะ อย่างเช่นทุเรียนเนี่ยเป็นต้นนะคะ แล้วก็พืชที่สำคัญสำคัญน่ะ คือไม่ใช่อะไรก็เอาไปใส่มั่วเนี่ยมันจะตายนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเราต้องรู้ก่อนว่าค่าดินเราอ่ะมันอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้มีพืชนะ พูดถึงในกรณีที่มีพืช ทีนี้พอเรามีพืชปุ๊บเนี่ยเราจิ้มเครื่องไปหรือไม่จิ้มเครื่องเนี่ยเรารู้แล้ว เอ่อ เหลืองบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย พืชมันมีปัญหาแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่พืชจะกินได้เลย ก็คือดินน่ะต้องมีค่า พี เอช เป็น หก ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า อันเนี้ยคือเราใส่อะไรไปเนี่ยพืชรับได้กินได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนสำคัญคือน้ำอ้อยพูดในประเด็นของการที่ฤดูฝนนะคะ แล้วเราใช้เคมีเยอะนะ แล้วเราไม่รู้อะไรมันเกิดขึ้นกับพืชเรา เฮ้ย ทำไมมันเหลือง <laughs> ทำไมมัน ทำไมมันถึงอันนี้ ที่จริงแล้วบางทีก็เป็นไฟทอปทูล่าอย่างเงี้ย คือเลิกโรคเชื้อรา บางคนก็ใช้ไตรโคโดมาช่วย ไตรโคโดมาช่วยก็ยังไม่อะไรยังไง เราให้รู้ก่อนว่าดินเราอ่ะจะเป็นกรดหรือเป็นด่างเท่านั้นเอง แต่ในส่วนของมิสเตอร์ฮิวมัสเราที่เราทำภายใต้สูตรเราคือไปการทำการควบคุมค่า พี เอช ในดินให้มันเหมาะสมแก่พืช เพื่อพืชจะกินอาหารได้นะคะ แล้วก็ไปควบคุมระบบ รากนะคะ ปิดเปิดปลายรากของพืชนะคะ ที่ให้พืชเนี่ยรับอาหารแบบไหน ถึงเวลาเขาอ๋อพอแล้วเขาก็จะไปปิดของเขา พอถึงเวลาเขารับเขาจะเปิดถามว่าคุณอ้อย คุณอ้อยตามไปดูมันเหรอ ว่ามันปิดเปิดยังไงอ่ะ ก็ไม่ ไม่ได้ตามไปดู แต่ให้ดูที่พืชนะคะ เพราะว่าน้ำอ้อยทำเกี่ยวกับเรื่องปาล์มด้วยนะคะ หลังสุดเนี่ยเราช่วยในกลุ่มปาล์มเนี่ย ซึ่งปาล์มเนี่ยคือถ้าเวลาฝนตกน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยเขาจะแบบเหมือนกับดูดน้ำมากเกินไปแล้วไม่พูดมันบ้านแล้วกันดูดน้ำคือคือแบบจะดูดจนสำลักอะอะแล้วมันก็น้ำท่วมแล้วก็รากเน่าตายส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่เจอแบบสภาพน้ำขังจริงๆนะ ปาล์มนี่ไม่ตายง่ายๆเลยแต่ว่าอันเนี้ยคือตายได้เนี่ยคือโคตรเซียนอะนะเซียนเซียนเซียนที่แบบอาจจะฝนหรือว่าน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่นะเขาก็โทรมาปรึกษาน้ำอ้อยว่าก็บอกว่าอ่ะงั้นก็เอาใส่ใส่ช่วงฤดูฝนด้วยนะน้ำท่วมขังด้วยนะพอใส่แล้วปุ๊บปรากฏว่าปาล์มเนี่ยมันเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องหนึ่งคอไม่ขาดนะคะถ้าใครรู้สับปาล์มนะคอไม่ขาดสองคือยอดนี่เขียวพุ่งสม่ำเสมอใบทางปาล์มเนี่ยก็คือเขียวไม่เหลืองอันเนี้ยคือลักษณะของการที่น้ำอ้อยไปแต่ต้องภายใต้สูตรเรานะเพราะเราก็ไม่รู้อันอื่นเนาะน้ำอ้อยก็คืออันนี้เก็บเคสของตัวเราเองไงในในลักษณะของลูกค้ากลุ่มที่ใช้ของเราอยู่เพราะนั้นเนี่ยพอเวลาเขาควบคุมระบบปลายรากเนี่ยเขาควบคุมปิดเปิดได้ดีเนี่ยแล้วก็กิน กินอาหารได้อย่างสม่ำเสมอในสิ่งที่เราให้เขาไปแล้วเหมาะสมเนี่ยเขาก็เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องไม่มีการขาดคอถึงแม้ว่าฝนจะตกนะคะหรือว่า จะแล้งอะไรเงี้ยเขาก็จะ เติบโตอย่างสม่ำเสมออ่ะอันนี้นะคะวันนี้น้ำอ้อยก็จะฝากไว้กับ เกษตรกรในเรื่องของการที่เราอยู่กับดินนะอันนี้อันนี้แค่คุยถึงเรื่องค่า พี เอช ในดินนะแล้วก็ฤดูฝนที่เราใช้เคมีเยอะเกินแล้วก็ให้รู้ว่าเออดินดินมันเป็นอย่างเงี้ยพืชถึงได้แสดงแบบนี้ในกลุ่มของพืชต่างๆนะคะเพราะน้ำอ้อยจะดูแลในส่วนของทุเรียนนะคะทุเรียนยางปาล์มคือดดูแลทุกอย่างอ่ะเพราะว่าน้ำอ้อยดูแลในเรื่องของดินนะคะ ดินเราจะมีโครงสร้างดินแบบไหนเนี่ยพืชต้องกินอาหารได้ต้องมีมีความโปร่งที่เหมาะสมมี น้ำนะคะน้ำที่เหมาะสมเวลาฝนตกปุ๊บเนี่ยน้ำมันมากเกินเนี่ยค่ะสิ่งที่ไปแทนที่นะคะก็คือเป็นน้ำหมดเลยก็จะไม่มีอากาศเพราะนั้นพืชมันต้องการทั้งน้ำและอากาศที่เหมาะสมเหมือนเราอะน้ำท่วมเราจะไปสำลักตายพอดีคือแบบหายใจยังไงล่ะนะคะเพราะนั้นเนี่ยอากาศนะคะข้างในอ่ะมันก็ต้องโฟลว์คือดินต้องโปร่งระบายน้ำได้ดีนะคะน้ำเวลาฝนตกมาเนี่ยน้ำมันจะไปแทนที่เยอะแหละเพราะนั้นพืชต้องจัดการตัวเองได้ในระบบรากแต่ถ้าเขาจัดการตัวเองไม่ได้ก็คือเหลืองแล้วก็ผลที่สุดก็จะตายนะคะเพราะนั้นน้ำอ้อยก็ยินดีให้คำปรึกษาเกษตรกรทั่วประเทศนะคะไม่ว่าจะกลุ่มพืชไหนที่ที่มันต้องลงดินนะคะเพราะว่าในส่วนของน้ำน้ำอ้อยก็มีนะพวกไฮโดรโปนิกอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ขอคุยถึงเรื่องดินก่อนเพราะว่ามันเข้าช่วงฤดูฝนแล้วนะคะเราก็ต้องคอยระวังในเรื่องของพืชทางเกษตรของเราว่าเราต้องดูแลดินอย่างดีแหละเราต้องรู้ก่อนว่าอาการแบบเนี้ยก่อนที่มันจะเกิดอาการเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าดินเราต้องหัดเป็นหมอดินนะคะน้ำอ้อยฝากด้วยนะคะใครที่แบบมาเจอน้ำอ้อยใหม่อย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนนะคะน้ำอ้อยก็จะไปรีวิวนะคะไอสิ่งที่เราปลูกลงไปหรือในกลุ่มของเกษตรกรที่ใช้ของเราเนี้ยมารีวิวให้ดูเพราะนั้น เอ่อกดติดตามไว้ก่อนแล้วกดกระดิ่งไว้ก่อนพอเวลากดติดตามแล้วกดกระดิ่งเนี่ยมันถึงเวลาอ่าน้ำอ้อยทำรีวิวมันจะได้ขึ้นมานะคะก็ค่อยๆฟังกันไปนะคะเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะในเรื่องของดินเนี่ยเพราะว่าน้ำอ้อยก็ Mr.Humus เราดูแลเกษตรกรมาเนี่ยเข้าปีที่เจ็ดแล้วนะคะนี่คือเจ็ดเต็มตัวแล้วปีที่เจ็ดกลางกลางปีเต็มตัวเลยจะย่างเข้าไปปีที่แปดอีกปีหน้าแล้วเพราะนั้นในส่วนของการที่เราได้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 ประสบการณ์จากเกษตรกรแล้วเราทำการร่วมมือกันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการพัฒนาสินค้าหรือว่าการพัฒนาตัว Product ของเราหรือว่าตัวที่น้ำอ้อยมีไว้ช่วยเหลือเนี่ยก็คือมันก็จะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นเราพยายามให้มัน ให้ให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดในการที่จะแก้ปัญหาแบบ cover เลยนะคะก็สามารถที่จะกดเบอร์โทรมาถามน้ำอ้อยได้เลยที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สี่ สี่ เก้า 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 นะคะหรือ ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด เจ็ด แปด สี่ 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 ฟังแล้วก็ฟังไปฟันผ่านหูก่อนนะคะเพราะว่าน้ำอ้อยจะฝากไว้ในลิงก์ด้านล่างด้วยนะคะเบอร์โทรนะแต่ว่าเบอร์ที่มีเป็น ไอ ดี ไลน์ เนี่ยสามารถโทรได้เลยก็คือ ศูนย์ แปด สอง นะคะ ห้า หก สี่ แล้วก็ สี่ เก้า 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 นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะแล้วพอถึงเวลาก็ใส่ไปใน ไอ ดี ไลน์ ไลน์ ขึ้นเลยก็สามารถที่จะโทรถาม ไลน์ กันได้หรือว่า ไลน์ มาถามก็ได้นะคะก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษากับเกษตรกรทั่วประเทศเลยนะคะวันนี้น้ำอ้อยก็จะกราบลาไปเพียงเท่านี้สำหรับการฝากฝังกันในเรื่องของการดูแลดินในช่วงฤดูฝนนะวันนี้น้ำอ้อยก็กราบลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ